เปียกแล้ว
เออเองลองเปิดขาดิ เปิดเปิดขา ชึบ
แล้วเปียกแล้ว
ทำเป็น ตายได้ แต่อย่าล้ม
<laughs> กล้องกล้องจะเป็นอะไรไม่ได้
เออ ใช่ คือหัวแตกได้อะไรได้อะ
ชุดชุดชุดเวอร์จริงๆนะ ชุดมันเวอร์จริงๆนะ
ห้ามเบา เราห้ามเบา Behind the scene คือ <laughs> คือโคตรยาก โอเคครับ จีบปากไว้ จีบปากไว้เออสวย สวยครับ Behind the scene คือสอง สวยทางนี้ ยกก้านดอกขึ้นมานิดนึงเออ ทุกย่างก้าวต้อง อ้า ตูด อ่ะ คุณเล่นน้ำเลยแล้วกัน เลฟจากเวียดนาม ไปดูเวียดนามมา สองนี่ ขอวางสองข้าง มือฝั่งโน้นลองแตะตรงตรงนี้ กำผม เออ มองกล้องนิดนึง อืม ทีนี้สลับมือข้างนี้เลย ให้ทัดผม สวย นี่อย่างเดียว ถ้าฝั่งนี้เออ เหมือนเหมือนเปิด เออ เออ เอา เปิดแถวแก้มนี่ ท่าเมื่อกี้แหละ